สวัสดีค่ะ แอมจิดาภาค่ะ กับรายการ Rama Variety รายการที่เปิดมิติใหม่รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพที่ใกล้ตัวคุณค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ แอมได้รับภารกิจจากพี่ดาว พาคุณผู้ชมทุกท่านออกมานอกสถานที่อีกแล้ว มาอยู่กันที่อาคารกายวิภาคศาสตร์คลินิก สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีแห่งนี้เลยค่ะ หลายๆคนอาจสงสัยนะคะว่าอันนี้แอมมาทำอะไรที่นี่เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาดูการเรียนการสอนของน้องๆนักศึกษาแพทย์ เพราะฉะนั้นตามแอมมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้แอมอยู่ที่ห้องปฏิบัติการกายวิภาคศาสตร์นะคะ อยู่กับอาจารย์รวมถึงน้องนักศึกษาแพทย์ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์กอล์ฟค่ะ อาจารย์อุ้ม แล้วก็น้องนักศึกษาแพทย์น้องพลาวค่ะ เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เข้ามาถึงห้องเรียนหรือว่าห้องปฏิบัติการนะคะ ที่อาจารย์ก็ใช้สอนจริง น้องนักศึกษาแพทย์ก็ใช้ที่นี้เป็นที่เรียนจริงๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวแอมอยากทราบว่าลักษณะการเรียนที่นี่ค่ะ เรามีการเรียนยังไง เริ่มจากที่เรามีการใช้การเรียนการสอนคือร่างของอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่
อาจารย์ก๊อฟ
ค่ะ ก็เราจะใช้ที่นี่เป็นการเรียนปฏิบัติการวิชากายวิภาคศาสตร์นะคะสำหรับการเรียนของนักศึกษาแพทย์ของรามาธิบดีเนี่ยค่ะจะเรียนกายวิภาคศาสตร์ต่อเนื่องกันเลยค่ะเป็นวิชาเดียวเลยนะคะไม่มีวิชาอื่นเข้ามาแทรกซึ่งนักศึกษาแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีจะเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์ต่อเนื่องกันเป็นเวลาแปดสัปดาห์นะคะ
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่มีวิชาอื่นเข้ามาแทรกในระหว่างแปดสัปดาห์นี้ค่ะ
อืม ก็คือต่อเนื่องเลย
ค่ะ
ล้วนๆเลยนะคะ แล้วในเรื่องของเทคโนโลยีล่ะคะ อาจารย์อุ้มเรามีการเรียนการสอนอย่างไรบ้าง
เราก็ได้นำเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันทางกายวิภาคศาสตร์ทั้งหมดนะครับรวมถึงโต๊ะผ่าตัดเสมือนจริงนะครับ
อืม อือฮึ
และแว่นตาสามมิตินะครับที่มาทำให้นักศึกษาเข้าใจบทเรียนได้ง่ายมากขึ้นครับ
อืม ก็คือมีทั้งภาคปฏิบัติจริงๆที่เราใช้ร่างของอาจารย์ใหญ่ในการเรียนการสอน
ค่ะ
แล้วก็มีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนร่วมด้วย
ค่ะ
ที่ให้มีการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของนักเรียนหรือว่านักศึกษาแพทย์ของเราบ้างนะคะ ว่าความรู้สึกที่ได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะน้องพราว
ค่ะถ้าเกิดพูดถึงอาจารย์ใหญ่อะค่ะหลายคนอาจจะคิดว่าเออน่ากลัวหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับตัวหนูเองนะคะรู้สึกว่าไม่ได้กลัวเลยค่ะแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่ได้กลัวเลยเหมือนกันค่ะ
อืม อือฮึ
เพราะว่าเหมือนเรามองอาจารย์ใหญ่ในเชิงกายภาพมากกว่า
อืม
ว่าอาจารย์ใหญ่ก็เหมือนพวกเราทุกคนนะคะเป็นมนุษย์เหมือนกันแล้วก็ร่างอาจารย์ใหญ่ก็คือเหมือนมนุษย์ธรรมดาเลยค่ะที่นอนหลับอยู่
อืม อืม
ซึ่งตอนแรกเราอาจจะมีความแบบไม่ชินบ้างแต่พอปรับตัวได้อะค่ะเราก็สามารถผ่าได้แบบไม่ต้องกลัวเลยอะค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ทัศนคติน้องพราวดีมากเลยค่ะ ทำให้พี่แอมที่นั่งเกร็งอยู่ตอนนี้นะคะ รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ขึ้นได้เยอะเลย แอมอยากทราบค่ะ อาจารย์ก๊อฟว่าเคยเจอปัญหาไหมในการเรียนการสอนกับนักศึกษาแพทย์ว่าแบบ เอ๊ะ ปัญหาตรงนี้แหละ ติดนะในการที่เราจะต้องสอนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน เนื่องจากอย่างที่บอกในตอนต้นนะคะว่า
อืม
นักศึกษาเขาต้องเรียนต่อเนื่องกันเลยเป็นเวลา แปด สัปดาห์เฉพาะวิชาของ
ค่ะ
Anatomy เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ค่อนข้างจะเรียนเนี่ยค่อนข้างจะติดกันมากทำให้เด็กเนี่ยจะมีปัญหาในการแบ่งเวลา
อืม ค่ะ
สำหรับทบทวนบทเรียนนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องให้คำแนะนำ เพราะว่าลักษณะการเรียนมันมีความแตกต่างกันจากตอนที่เขาอยู่มัธยมปลาย
อือฮึ
แล้วเข้ามาเรียนมหาลัย เมื่อเข้าสู่วิชาของแพทย์เนี่ยมันเริ่มเรียนหนักขึ้น
อือฮึ
ทำให้พวกเขาปรับตัวไม่ทันค่ะ ตรงนี้เราก็จะต้องคอยบอกนักศึกษาว่าเออต้องรีบทบทวนได้แล้วนะ
อืม
อย่าเก็บไว้นานจนใกล้จะสอบมันจะไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ก็มีการเรื่องเวลาสำคัญมากเลย
ค่ะเวลาค่ะ
เพราะบางครั้งเรียนเยอะ แล้วก็เรียนยาวติดต่อกัน
ค่ะ
บางครั้งอาจจะแบบทบทวนกันไม่ทัน อันนี้เราก็จะชี้แนะไป แล้วอาจารย์อุ้มล่ะคะ มีปัญหาเจอไหมเวลาสอนนักศึกษาแพทย์ในส่วนตัว เพราะว่าเราก็เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีด้วยเนาะในการใช้การเรียนการสอน
ครับเนื่องจากร่างกายของมนุษย์นะครับมันค่อนข้างมีความซับซ้อนนะครับ
ค่ะ
เราจะเรียนตั้งแต่กล้ามเนื้อกระดูกเส้นประสาทเส้นเลือดนะครับดังนั้นมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเมื่อนักศึกษาเจอครั้งแรกๆก็จะตกใจแล้วก็เริ่มเครียดนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็จะให้คำแนะนำว่าเทคนิคการเรียนเป็นยังไงนะครับรวมทั้งสอนการใช้เทคโนโลยีต่างๆที่จะช่วยเสริมบทเรียนทำให้ลดความเครียดแล้วก็เรียนได้เรียนรู้ได้ง่ายมากขึ้นครับ
อื ม อืม ก็ถือได้ว่าเป็นการเหมือนรีแลกซ์ซึ่งกันและกันด้วยเนาะอาจารย์
ใช่ครับ
เพราะเวลาเรามาเรียนทั้งอาจารย์เองก็ใหม่กับนักศึกษาแพทย์ นักศึกษาแพทย์เองก็ใหม่กับทั้งอาจารย์ แล้วก็ยังมีอาจารย์ใหญ่อีกที่แบบบางครั้งอย่างที่น้องพาวบอกว่าแรกๆภายนอก
ค่ะ
ถ้าพี่ไม่ได้ฟังจากที่น้องพราวแล้วก็คลุกคลีกับอาจารย์ไม่ได้มาที่ทางห้องเรียนของกายวิภาคศาสตร์เนี่ยเราก็รู้สึกเกรง เราเป็นบุคคลนอก แต่วันนี้เรามาเรารู้สึกว่าเอ้ยรีแลกซ์หนึ่ง step อยู่ได้เลยนะ อยู่ได้ เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ในห้องเรียนเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่เท่านี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวในเบรกหน้าค่ะ แอมเองนะคะ แล้วก็อาจารย์อุ้ม รวมไปถึงอาจารย์ก๊อฟ แล้วก็น้องพราวเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูเจาะลึกเลยค่ะ ก็คือห้องนี้เนี่ยแหละเป็นห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องของกายวิภาคศาสตร์ ว่าเขามีการใช้อุปกรณ์ยังไงนะคะ แล้วก็มีการปฏิบัติการการเรียนการสอนแบบไหน เดี๋ยวติดตามกันได้ในเบรกหน้าในช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ จากเบรกที่แล้วค่ะ ที่แอมบอกว่าจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาทัวร์ดูห้องปฏิบัติการกายวิภาคศาสตร์ รวมถึงขั้นตอนในการเรียนการสอน แล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆสำหรับตอนนี้ค่ะแอมอยู่กับอาจารย์ก๊อฟแล้วก็น้องพราวค่ะ ขั้นตอนในการเรียนการสอนมีอะไรบ้างคะอาจารย์ก๊อฟ
อ๋อสำหรับขั้นตอนนะคะก็ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มเรียนเลยนะคะนักศึกษาเขาก็จะต้องไปทบทวน
อือหือ อืม
สิ่งที่เขาจะต้องทำในระหว่างคาบปฏิบัติการค่ะจาก
ค่ะ
Material ที่เราใส่ไว้ให้ใน Moodle นะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
Lab Checklist Lab Manual นะคะรวมถึงคลิปวิดีโอที่อาจารย์ได้อัดไว้ให้ของแต่ละ
ค่ะ
lab ว่าต้องทำอะไรบ้างอันเนี้ยเขาจะต้องไปศึกษามาก่อนล่วงหน้าค่ะ
อือหือ
แล้วพอถึงคาบเรียนใช่ไหมคะเขาก็จะเข้ามาพร้อมกับใส่ชุดกาวอย่างนี้
นี่จะเห็นได้ว่าน้องพราวมีการเปลี่ยนชุดเตรียมที่จะเข้าสู่ห้องปฏิบัติการของเราเรียบร้อยแล้ว
ให้เรียบร้อย นะคะ
อันนี้เรียกว่าชุดอะไรนะคะอาจารย์ก๊อฟ
ใช่ เป็นชุดกาวค่ะสำหรับการผ่าปฏิบัติการของกายวิภาคศาสตร์ค่ะ
อ๋อ อือหือ
แล้วก็หลังจากใส่ชุดกาวเสร็จเราก็จะให้เขาสวมถุงมือนะคะ
อ่าสวมถุงมือนะ
มัดผมให้เรียบร้อยสวมถุงมือแล้วก็สวมหมวกใส่แมสนะคะ
เพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะอาดด้วยอืม
ใช่ค่ะแล้วก็มีกลิ่นฟอร์มาลีนเราเป็นการ protect ตัวนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ด้วย
อือหือ
นักเรียนทั้งหมดนะคะโดยเฉลี่ยนะคะประมาณ
อือหือ
สองร้อย คนค่ะ
สองร้อยคนหนึ่งอาจารย์ใหญ่ต่อ
ต่อนักศึกษา หก คนค่ะ
อ่าหกคนวิธีการค่ะคุณผู้ชมในการเรียนอ่ะสมมุติเวลาสอนเลยนะ จะเป็นแบบไหนคะอาจารย์ก๊อฟเวลายืนกัน
ก็คือก็จะมีอาจารย์ใหญ่นะคะวางอยู่บนเตียงผ่าร่างอาจารย์ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็จะมีนักศึกษา หก คนนะคะต่ออาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างก็จะมีข้างละสามคนช่วยกันผ่าทำปฏิบัติการ
อืม อ่านะคะก็จะเป็นแบบนี้นะโดยประมาณข้างละสามคนนะคุณผู้ชมเวลายืนกันนะคะ น้องพาวตอนผ่าครั้งแรก
การ
สามถึงสี่ ชั่วโมง ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนั้น
วันแรกก็ยังไม่เท่าไหร่ค่ะแต่พอวันที่สองปุ๊บอาการเหนื่อยเริ่มมาแล้วก็เมื่อยด้วยค่ะแล้วช่วงนั้นเหมือนแบบต้องตื่นเช้ามาเรียนเลคเชอร์แล้วก็ผ่าถึงเย็นก็จะเหนื่อยหน่อยค่ะ
โอ้โหอาจารย์ในนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่
คือปกติคลาสเลคเชอร์สามชั่วโมงเรายังไม่รู้สึกอะไรนะ
ค่ะ
แต่นี้คลาสปฏิบัติการจริงลงหน้างานแล้วอยู่กับอาจารย์ใหญ่แบบนี้อีก
ค่ะ
สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยเหรอ
สาม ค่ะคาบเรียนจริงๆมันจะเป็นสามชั่วโมงนะคะแต่บางครั้งเด็กบางกลุ่มเขาก็อาจจะไม่ได้ผ่าเสร็จภายในสามชั่วโมงก็อาจจะ
ค่ะ อืม
ยืดต่อไปอีกเพราะว่าที่นี่ค่ะเราจะเปิดให้นักศึกษาสามารถรีวิว
อือหือ
ใครที่ผ่าไม่เสร็จหรือว่าต้องการจะรีวิวทบทวนเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะเปิดให้จนถึงสองทุ่มด้วยค่ะให้ extra time เขาให้ได้ศึกษาเพิ่มเติมค่ะเต็มที่เลยค่ะ
อื ม แบบเต็มที่เลย แอมทราบมาว่า แปด สัปดาห์เนี่ยเราก็จะเรียนไม่ซ้ำกัน มีอะไรบ้าง
ไม่ซ้ำกันนะคะ เราก็เริ่มจากช่วงแรกๆ เราก็จะเริ่มจากบริเวณหลังผ่าหลังก่อนนะคะ
อืม อ๋อ สเต็ปแรกหลังก่อนเลย
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็มาบริเวณหัวไหล่ มาบริเวณแขน
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็จะเป็นคอค่ะ
อ๋อ ลำคอลงมาช่วงหน้าอก
ลำคอลงมาเป็นช่วงอกค่ะ ระบบหัวใจ
อ่า
ระบบหายใจหลังจากนั้นเราก็ลงไปที่ช่องท้องนะคะ
ค่ะ
เป็นระบบ ย่อยอาหารใช่ไหมคะ
ระบบนี้เป็นไงบ้างต้องถามน้องพราวนิดนึง ระบบนี้ได้ข่าวมาว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิหน่อยนึงเนาะ แล้วก็เป็นระบบที่เอาจริงๆคุณผู้ชมพูดง่ายๆ มีกลิ่นด้วย จริงไหมจริงไหม
ใช่ค่ะเป็นระบบที่มีกลิ่นใช่ค่ะแล้วก็เป็นระบบที่ค่อนข้างมีอวัยวะภายในเยอะอะค่ะ
ก็ในระหว่างที่นักศึกษาเขาผ่าร่างอาจารย์ใหญ่อยู่นะคะ นอกจากจะมีคลิปวิดีโอที่เคยบอกว่าให้นักศึกษาเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ
ใช่
เราก็ยังมีส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าโปรแกรมต่างๆ
อืม
ให้นักศึกษาได้ใช้ประกอบการผ่าด้วยนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ตรง ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Complete Anatomy
ค่ะ
นะคะ ซึ่งนักศึกษาเขาก็จะดูประกอบไปได้นะคะ ตรงนี้จะดูในส่วนของโครงสร้างแยกแต่ละส่วนเลยก็ได้ จากที่เห็นตรงนี้เราเห็นแค่กระดูกใช่ไหมคะเขาอาจจะเพิ่มขึ้นไปให้เห็นกล้ามเนื้อมากขึ้น
ค่ะ อ๋อ
อย่างนี้นะคะ หรือว่าให้เห็นเส้นประสาทด้วยประกอบกันไปหรืออาจจะมีเส้นเลือดอะไรพ่วงไปด้วยนะคะแล้วแต่ว่าเขาต้องการศึกษาอะไร
อ๋อ อือฮึ
ตรงนี้ก็ทำให้เขารู้ว่าความสัมพันธ์ของแต่ละโครงสร้างเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะที่เรามี
อ่ะถัดมา
อันนี้เป็น Web-based โฟร์ ดี Anatomy อันนี้เป็นการ
คือ
สแกนมาจากร่างอาจารย์ใหญ่จริงๆเลยค่ะ อันนี้เนี่ยค่อนข้างจะ
อ๋อ โอ้โห ได้เห็นแบบเหมือนจริงมาก
เหมือนจริงใช่ นักศึกษาสามารถเทียบกันได้เลยนะคะ ในระหว่างที่เขาผ่านะคะ จากชั้นที่ตื้นๆอยู่ เห็นผิวหนัง เห็นไขมัน เห็นกล้ามเนื้อตื้นๆ ถ้าเขาผ่าลงไปลึกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้ว่า เอากล้ามเนื้อชั้นต่อไปที่เขาจะเจอเนี่ยจะเป็นอะไร
อ๋อมี zoom in zoom out ด้วยนะ
นะคะ ใช่ สามารถลงลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะคะ จนไปถึงกระดูก ไปถึงเส้นเอ็น อย่างนี้ค่ะ
ชัดมาก ชัดมากจริงๆน้องพาวตอนดูแล้วแบบเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เวลาเราเห็นภาพกับของจริงที่เวลาเราผ่า
ค่ะหนูรู้สึกว่าทั้งสองอย่างมันต้องคู่กันนะคะเพราะบางทีนักศึกษาเองอาจจะยังไม่ชำนาญมากในการผ่า
อือหือ อืม
บางทีเราก็จะหาไม่ครบตาม checklist ที่อาจารย์ให้มา
ค่ะ
เราก็จะมีการเปิดพวกแอปพลิเคชันเหล่านี้ค่ะเพื่อดูว่าอวัยวะอะไรอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ลองไปหาอีกทีในร่างอาจารย์ใหญ่เหมือนเป็นแบบ
อืม อือหือ
Google Map ให้เราประมาณเนี้ยค่ะ
โหยดีมาก เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจน ก็คือต้องควบคู่ไปด้วยกัน
ควบคู่ไปด้วยกันค่ะ
ดูจริงบวกกับมีตัวช่วยประกอบ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคได้เลยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้เมื่อกี้ที่ได้พูดถึงในส่วนของคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ
อาจารย์ก๊อฟยังไงต่อ เดี๋ยวเชิญอาจารย์ก๊อฟน้องพาวเลยค่ะ
ส่วนแอปพลิเคชันตรงที่สองอันที่ได้พูดไปนั้นคือให้เห็นว่าโครงสร้างมันวางตัวยังไง
อือฮึ
แต่คลิปวิดีโอนี้ที่ทำมาให้นักศึกษาเนี่ยให้เขารู้ขั้นตอนการผ่าว่าเราจะต้องผ่ายังไง
ภาพเคลื่อนไหวเลย
ผ่าเข้าไปแล้วจะต้องเจอโครงสร้างอะไรก่อนหลัง แล้วเราจะระบุโครงสร้างนั้นยังไง
อืม
วิธีการดูดูยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอน
อาจารย์คะอันนี้ส่วนไหนคะ
อันนี้เป็นส่วนของช่องอกค่ะผ่าหัวใจนะคะ
โอ้
ผ่าเปิดหัวใจเข้าไป อันนี้ก็ผ่านเยื่อหุ้มหัวใจเพื่อจะไปดูหัวใจต่อไปค่ะ
โอ้โห ที่สตันนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ตื่นเต้นคุณผู้ชม
อืม
เอาจริงๆ แอมเหมือนแอมกำลังอยู่ห้องผ่าตัดเลยอะแล้วก็
ใช่ค่ะ
โอ้โห ชัดมาก อันนี้คือของจริงที่อาจารย์ผ่า
จริ ของจริงค่ะใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์ record วิดีโอเก็บไว้ให้นักศึกษา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ดู
ใช่คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอันที่นักศึกษาจะค่อนข้างชอบที่สุดดูเยอะที่สุดค่ะ
เพราะว่าอะไรคะน้องพาว ทำไมถึงชอบคลิปวิดีโอแบบนี้
เพราะว่าเราเหมือนเราได้ผ่าจริงๆอะค่ะเราต้องดูก่อนมาผ่าใช่ไหมคะถ้าเกิดเราผ่าเลยเราก็ไม่รู้ว่าเออเราต้องทำอะไรก่อนหลังแต่ว่าพอดูอันเนี้ยเราก็จะรู้ว่าเราจะเจออะไรก่อนบ้างต้องผ่าส่วนไหนออกก่อนค่ะ
อืม อืม อือหือ อืม ไป ไปกันต่อค่ะอาจารย์
ค่ะ เดี๋ยวมาดูสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่เรามีไว้ให้นักศึกษาได้ศึกษาทบทวนด้วยตัวเอง
อ่า
หรือศึกษาประกอบกันในระหว่างที่ผ่าร่างอาจารย์ใหญ่นะคะ เป็นโมเดลของกล้ามเนื้อทั้งร่างกายอย่างนี้
อ๋อฮะ
เป็นโครงกระดูกที่มีสีอย่างเช่นมีจุดเกาะต้นจุดเกาะปลายกล้ามเนื้อเกาะอะไรตรงไหนแต่ละมัดนะคะ
อืม
หรือถ้าเรามองไปรอบๆห้องนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีโมเดลอื่นๆอีกนะคะ
เล็กๆน้อยๆเนาะ
เล็กๆน้อยๆมีทุกระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบประสาท ระบบหัวใจ ระบบหายใจ ระบบโครงสร้าง โครงกระดูก พวกนี้ก็มีครบหมดเลยนะคะ
ห้องปฏิบัติการเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในการเรียนการสอนเรายังมีอีกหนึ่งห้องใช่ไหมคะอาจารย์ก๊อฟห้องอะไรนะ
ใช่ใช่ค่ะ เป็นห้องเทคโนโลยีของกายวิภาคศาสตร์ค่ะ
หรอหรอน้องพาวห้องเนี้ยเอาไว้ส่องอะไรอ่ะ
โหได้เห็น anatomy ของอาจารย์ใหญ่ค่ะแบบ สาม ดี เลยค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ไม่เชื่อพาไปทัวร์หน่อยได้เปล่า
ได้ค่ะ
เพราะว่าเหมือนอาจารย์อุ้มรออยู่ห้องนู้นด้วยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทั้งสองคนนะคะรวมถึงแอมคนที่สามเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์อีกหนึ่งห้องเป็นห้องเทคโนโลยีของกายวิภาคศาสตร์นั่นเองนะคะอ่ะตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะตรงนู้นเหรอ
อยู่ฝั่งโน้นค่ะไปเลยค่ะ
อ่ะโอเคไปค่ะ โอ้
เชิญค่ะ
สวัสดีอาจารย์อุ้มอีกรอบนะคะอ่านี่ก็คือห้องเทคโนโลยีที่เราจะใช้สอนน้องๆนักศึกษาแพทย์ใช่ไหมคะก่อนอื่นเดี๋ยวถามอาจารย์อุ้มก่อนเลยว่าครั้งหนึ่งเวลาเราเรียนนะคะคลาสจำนวนนักศึกษาแพทย์กี่คนได้เข้าเรียน
ห้องนี้จะสามารถจุนักศึกษาได้ประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ
อ๋อ ประมาณ ยี่สิบ ท่านนะคะ ไม่ได้เยอะคือกำลังพอดีเลยโอ้โห
ใช่ครับ
อุปกรณ์ตรงหน้ามีอะไรกันบ้างคะเนี่ย เดี๋ยวขอแนะนำให้แอมได้รู้หน่อยนะ
ครับ อ่า โต๊ะนี้เราจะเรียกว่าโต๊ะผ่าตัดร่างอาจารย์ใหญ่เสมือนจริงนะครับ
โต๊ะ เอ่อ โต๊ะผ่าตัดร่างอาจารย์ใหญ่เสมือนจริงเป็นเหมือนแบบ
ใช่ครับ หรือ Anatomic Table นะครับ
anatomic table
ใช่ครับ
อื
อ่า ก็จะมีร่างกายมนุษย์นะครับ
ม
เหมือนจริงเลยนะครับ เราก็จะเห็นตั้งแต่ชั้นผิวหนังนะครับ ของคนปกตินะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปดูนะครับว่า
อ๋อ โอ้โห
อ่า จะมี กล้ามเนื้อต่างๆ เป็นมัดๆให้เราได้เห็นเลยนะครับนะ รวมทั้ง อ่า เส้นประสาทและก็เส้นเลือดต่างๆนะครับ อ่าแล้วถ้าเราอยากรู้นะครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะ อ่า อ่า
อ๋อ
ใช่ครับ ก็จะมีเสียงขึ้น แล้วก็จะมี อ่า
เป็นแบบเฉพาะ เป็นอวัยวะหรือว่าแบบที่เราแตะไปขึ้นมาโชว์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้
อ่า ก็จะมีชื่อ ชื่อบอกแล้วก็รายละเอียดนะครับ ว่ากล้ามเนื้อนี้มี อ่า เส้นเลือด เส้นประสาทอะไรมาเลี้ยงนะครับอ่า
อ
รวมทั้งเราสามารถที่จะผ่าเข้าไปดูนะครับ
ืม
อ่า เราอยากผ่ากล้ามเนื้อนี้ออกใช่ไหมครับ แล้วก็กดก็จะกล้ามเนื้อนี้ก็จะเปิดออกใหม่ แล้วก็จะเจอชั้นข้างในได้เลยนะครับ เหมือนเราผ่าตัดอาจารย์ใหญ่จริงๆเลยครับ
อ๋อ แต่เป็นแบบ anatomic ที่เป็น table เป็นแบบโต๊ะ แล้วก็ผ่าแบบจริงๆ เสมือนจริง
ใช่ครับ
อืม โอ้คนละ feel กับเหมือนที่อาจารย์ก๊อฟได้พาไปเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบแล้วกันที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยี
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือหนึ่งโต๊ะแรก
ใช่ครับ
ที่น้องๆนักศึกษาแพทย์เนี่ยจะได้มาเรียนรู้กัน ใช้เวลานานไหมคะในการเรียนรู้ เราจะต้องเรียนรู้ยังไง ทุกส่วนของร่างกายเลยไหม
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เราจะเน้นให้นักศึกษามาดูก่อนเข้าทำแลบปฏิบัติการจริงๆนะครับ
อ๋อ
กับหลังจากผ่าเสร็จแล้วกลับมาทบทวนก่อนสอบนะครับ
อ๋อ
อ่า นอกจากนั้นนะครับ นอกจากการผ่าร่างอาจารย์ใหญ่แบบนี้แล้วนะครับ เปิดเข้าไปทีละส่วนนะครับ
ค่ะ
อ่า เข้าไปทีละส่วนนะครับ เราสามารถนะครับ อ่า ที่จะดูภาพเนื้อเยื่อต่างๆของ
อืม
อ่า ร่างกายมนุษย์นะครับ ไปใน ในระดับเนื้อเยื่อเลยนะครับ เราสามารถดู
ได้ถึงระดับเนื้อเยื่อเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับอ่า สมมุติอันนี้คือ นี่คือตับนะครับ อ่า
ค่ะ
ก็จะขึ้นเนื้อเยื่อของตับ เมื่อเราดูผ่านใต้กล้องจุลทรรศน์ก็จะโชว์ขึ้นมาให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับ
มีความละเอียดสูงมาก
ใช่ครับ อย่างเช่นตรงนี้เราดูที่ตับใช่ไหมครับ เราอยากดูว่าเวลาเราถ่ายภาพทางรังสี
ค่ะ
เราจะเห็นภาพตับเป็นยังไง ก็เราก็จะโชว์เป็นแบบนี้นะครับ
อืม โอ้โห ยังมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์อุ้มประมาณนี้ใน station ตรงนี้นะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นหน่อยไหม ตรงนั้นคืออะไร
ตรงนู้นจะมี อ่าเครื่อง
ไป
C-Space นะครับ
เครื่อง C Space เป็นเครื่องใช้ทำอะไรดูยังไงคะอาจารย์อุ้ม
อ่า ให้น้องพาวลองอ่าสาธิตให้ดูนะครับ
อ่ะน้องพาว
เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง อ่า ดูผ่านภาพสามมิตินะครับ โดยใช้แว่นนะครับ อ่า แล้วเราก็จะมีปากกาสำหรับใช้ควบคุมนะครับ
เหรอคะปากกาใช้ควบคุมยังไงคะ
ก็คือหมุนเข้าหมุนออกซูมเข้านะครับมันจะเหมือน ร่างกายของมนุษย์อยู่บนหน้าหรือว่าเป็นภาพสามมิติจริงๆเลยครับ
แล้วมันแอมถามนิดนึงคือแว่นที่ใส่เนี่ยเป็นแว่นแบบ สามมิติ เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการ
ใช่ครับ
control เนี่ยก็มันเหมือนแบบน้องจะเห็นภาพแบบสามมิติเลย
ใช่ครับ
มันเหมือนเขากำลังวาดวาดอะไรลอยๆเลยนะถ้าเราดูตรงเนี้ยแต่ตัวน้องเองน้องพาวแบบ
ใช่
คือเห็นเป็นสามมิติเลยจริงๆใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะมันเห็นรอยออกมาจากจอเลยค่ะ
อื
อ่า
มแบบนี้เลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับมันจะเหมือนรอยเข้าใส่
เครื่องมือนี้จะช่วยเกี่ยวกับการเรียนการสอนยังไงคะอาจารย์อุ้ม
ตรงหน้าเรา บางทีนักศึกษาผ่าจากร่างอาจารย์ใหญ่จะมีโครงสร้างที่ซับซ้อนมีไขมันมาปกคลุมนะครับทำให้เราจินตนาการอาอาจจะยังไม่ออกเราก็จะมีภาพอย่างนี้สามมิติทำให้เราจินตนาการออกนะครับ
อืม เอาล่ะเดี๋ยวให้น้องพราวนะคะได้วางเครื่องไม้เครื่องมือกันก่อนนะเดี๋ยวเราจะได้ลาปิดรายการนะคะไปด้วยกันเพราะว่าวันนี้เองนะตื่นเต้นมากครั้งก่อนก็มีโอกาสได้มาพูดคุยเรื่องของอาจารย์ใหญ่และแต่ครั้งนั้นยังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าเข้าไปถึงบรรยากาศถึงห้องปฏิบัติการห้องเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้ค่ะวันนี้เองนะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ก๊อฟอาจารย์อุ้มรวมถึงค่ะนักศึกษาแพทย์ของเราน้องพราวขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการรามาวาไรตี้ได้ใหม่ค่ะทางช่อง True Vision ช่อง สิบสอง แล้วก็สามารถติดตามนะคะตามช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะใน อี พี หน้านะคะแอมเองจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้แอมอาจารย์และก็น้องพราวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ